10 นิ้วน้อยๆ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เด้อครับ 10 นิ้วน้อยๆ นี่ 10 นิ้วใหญ่ๆ ไม่ได้นี่ โอ้ย แกก็พูดเกินไป 10 นิ้วใหญ่ๆ มันก็ดูน่ากลัววะ มันใหญ่โพด ขอบพระคุณ FC ทุกๆ ท่านเด้อครับ ที่กดติดตาม และ FC ใหม่ที่ยังไม่ได้ติดตาม <laughs> ก็ช่วยกดติดตามหนึ่งเด้อครับ ช่วยเป็นกำลังแรงใจ ให้ช่องน้อยๆ เท่าเม็ดถั่วเม็ดงาได้ลืนตาอ้าปากได้เด้อพี่น้องเอ้ย กราบขอบพระคุณทุกๆ ท่านครับ ให้สุขภาพแข็งแรงครับ วันนี้มากินข้าวกันนะครับ วันนี้ พากินข้าวนี่ ผัดปลาดุกกรอบนี่ ปลาดุกครับ ปลาดุกผัดกะเพราครับนี่ ใส่ขิงอ่อน พริกไทยอ่อน โอ้ อร่อยแท้แกเอ้ย เคี้ยวนี่ดังกรอบๆ เลยเด้ ปลาดุกนะ อย่างกรอบเลยเด้ ใส่พริกเผ็ด โอ้ จัดจ้านดีแท้ๆ กินข้าวสามคำต้องหันมาหาน้ำเลยแกว่า เผ็ดไหมล่ะ โอ้ แต่ก็ว่าดีเด้อ มาพี่น้องกินนำกัน เนี่ย ปลาดุกกรอบๆ เลยเด้ ปลาดุกก้างบางอันบางส่วนนี่ฉันไม่เอาออกด้วยเลยนะ เคี้ยวกรุบกรุบ โอ้ย อร่อยแท้ๆ เคี้ยวขิง ถูกปากถูกฟันนี่ โอ้ย มันขึ้นสมอง ยิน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 นี่แล้ว กลิ่นมันนี่หอม เนี่ย พริกไทยอ่อนนี่ก็อร่อย เป็นสมุนไพรเด็กเอ้ย กินข้าวเป็นยา เออ นี่กินข้าวได้สมุนไพร ทั้งขิงช่วยขับลม ทั้งพริกอ่อนก็เป็นสมุนไพร มีสารช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระเด้อพี่น้อง ของอร่อยทั้งนั้นเด้นี่ สมุนไพรบ้านเอง กินยามไหนก็อร่อยยามนั้นแหละแกเอ้ย กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ ไปเถอะบ้านเอง พอมีกำลังกินส่ำไหนก็กินส่ำนั้นแหละแกเอ้ย อร่อย อร่อย เนี่ย ใบกะเพราหอมๆ ปลากรอบๆ อร่อยแท้แกเอ้ย อร่อย อร่อย อโรคยาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ฮะ แต่เฮามีลาภเด้นี่ โอ้ย พ่อใหญ่โส มันคนละลาภเลยเจ้า ไปหม่องอื่นโลดไป เจ้าห้าไปถึงไหนวะ <laughs> เจ้านี่ เหลือเกินเนาะ จักหน่อยแน่ จักหน่อยแน่